ไปอีกครั้งหนึ่งครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับที่คราวที่แล้วถ้าจำกันได้เมื่อ15วันที่แล้วเราก็อยู่กันที่นี่นะครับ คืออ้อยก่อนที่เราจะไปเอาไปทำอะไรกันต่อเราต้องรู้ว่ามันเป็นโรคหรือเปล่ามันมีแนวโน้มที่เป็นโรคไม่ใช่ปล่อยให้เกษตรกรไปแล้วไปเป็นเสี่ยงเป็นโรคนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญก็คือเมื่อเราคัดมาได้แล้วจำนวนมากมายเนี่ยสวยๆงามๆทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นโรคก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะครับคราวที่แล้วถ้าจำได้คือเรามีการ ทดสอบว่ามันต้านทานโรค เหี่ยวเน่าแดงหรือเปล่านะครับจำได้ไหมครับเรามีอ้อยก็คือ ท่อนที่เจาะ ไม่ทำอะไรเลยหนึ่งอัน เจาะเฉยๆไม่ใส่เชื้อ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เจาะแล้วก็ใส่เชื้อไว้นะครับอันนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ บางทีเขาก็ดูยอดว่าโอเคโอเคไหมมันอาการไม่ค่อยจะดีนะ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ยอดนักผ่าเลยก็มาผ่านี่ตระกูลผ่านี่ เริ่มผ่าดูนี่ อย่างนี้ถ้าทางก็คงจะไปไม่รอดนะครับเนี่ย คือเชื้อทะลุข้อเลย นะครับ อย่างนี้ นะครับอย่างนี้ก็วัดต้องวัดดูนะครับเป็นยังไงนะครับก็จะมี ที่จะใช้ได้ก็จะต้องเป็น ทำนองนี้นี่ไม่เข้าตรงนี้ก็ไปตรงนี้ก็ต้องวัดกันดูอีกหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันแต่ทีนี้อันนี้เป็นไงครับ อันนี้เป็นไงเนี่ย นี้ผ่านใช่ไหม
อันนี้คือเจาะแล้วไม่ใส่
เจาะแล้วไม่ได้ใส่เชื้อ แล้วก็เชื้อมันก็เข้าไปอ่ะ
อ่ะไม่ค่ะก็คือเวลาเจาะมันก็จะมีรอยแดง แต่ว่าก็คือยังไม่มีเชื้อก็จะไม่ได้ลามไปป้อมอื่น
ไม่ลามไปป้องอื่นโอเคทีนี้เราก็มีตอนนี้เราเก็บข้อมูลเนื่องจากเรามีการทำเยอะนะเราก็เลยมีการเก็บข้อมูลกันเยอะอย่างเช่นพ่อตัวนี้เป็นพ่อแม่ตัวนี้เป็นสมัยก่อนเราเคยมีอีเหี่ยว นะที่เป็นโรคแล้วก็เหี่ยวตายกันเป็นจังหวัดจังหวัดเลย ตอนหลังเราพอมีอ้อยพันธุ์ที่ดังที่สุดของสำนักงานอ้อยคือพันธุ์ K200 ปรากฏว่าต้านทานโรคเหี่ยวเน่าแดงก็เลยรุ่งขึ้นมานะเราก็พยายามจะเอาพ่อของพ่อแม่ของ K200 มาแต่ตอนนี้เราก็มี หลายอย่างนะครับเราสามารถเมื่อการที่เราเพาะอย่างนี้ทำอย่างนี้ต่อไปเราก็ จะเช็คเราเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลหมดครับว่า พ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเราทำนึกจำไม่ได้นะครับมันเป็นพันจากนั้นเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นแนวโน้มว่าถ้าปีต่อๆไปเราผสมกันอย่างนี้เนี่ย พ่อตัวไหนมันควรจะ มีโอกาสเป็นเหี่ยวเน่าแดง แม่ตัวไหนนะครับหรือทั้งพ่อทั้งแม่นะครับเมื่อทำนานเข้าต่อไปเราจะได้ marker ที่เป็น marker ของเหี่ยวเน่าแดงเลยแล้วว่ามันสามารถต้านทานได้ กระบวนการ โรคก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเรายิ่งมีจำนวนตัวอย่างเยอะจำนวน family เยอะ อะไรต่างๆเยอะ ก็จะสามารถนำมาซึ่งการทำให้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นสุดท้ายนะครับคุณ นะครับก็จะมีไล่ตั้งแต่ อันนี้คือ CA 140255ครับ-019นะครับ ก็ถ้าจะดูถ้าอย่างนี้ก็คือ โอเคครับไม่ก็ใช้ได้นะครับอันนี้คือ control นะครับอันนี้คือเจาะแล้วก็ เจาะเฉยๆไม่ได้ใส่อะไรเลยเชื้อมันก็เข้าไปอันนี้พอเจาะแล้วใส่เชื้อถ้าข้ามอย่างนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น เราไม่ใช่ทิ้งทั้งหมด เราเก็บทั้งหมดเก็บข้อมูลทั้งหมดทุกอย่าง นะครับเอาเก็บไว้เป็นข้อมูลว่าวันต่อๆไปเนี่ย เป็นฐานข้อมูลว่าพันธุ์ไหน มันเป็นโรคเราก็ชอบนะครับเพราะว่าเราก็จะได้ไว้ เราได้จะจำพ่อจำแม่ไว้ว่าไอ้พวกนี้อย่าวันหลังอย่าเอามาผสมก็จะเป็นฐานข้อมูลของการพ่อแม่ ถึงแม้มันเป็น มันไม่ออกอาการ แต่มันมีลักษณะดีอย่างอื่นเช่นโอ้โหผลผลิตดีใบร่วงหรืออะไรต่างๆเป็นที่ต้องการเราก็จะเก็บมันไว้นะครับเราก็จะไม่ทิ้งนะครับจะเอาไว้เป็นพ่อแม่ เอาไว้ทำพ่อแม่เพราะว่าไม่ได้หมายความว่า เพื่อที่จะ จำกัดขอบเฉพาะลักษณะดีของมันไว้ นะครับภายใต้เทคโนโลยีที่เรามี information ที่ดีเนี่ยต่อไปวันข้างหน้าเราจะสามารถ ทั้งควบคุมโรคได้ทั้ง จับมาผสมกันได้นะครับเดี๋ยวนี้กระทั่งโรคเอดส์ติดจากพ่อแม่เป็นเอดส์ลูกก็ไม่เป็นเอดส์ก็มีนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็เช่นเดียวกันนะครับข้อมูลตรงนี้จะนำไปสู่ การปรับปรุงพันธุ์อ้อยที่ทันสมัยนะครับและจากนี้เป็นต้นไปก็และพันธุ์ที่ผ่านก็ต้องถูกเอา ไปวัดเรื่องของ CCS ไฟเบอร์ต่างๆแล้วก็จะ release สู่เกษตรกรในเร็ววันนี้ครับ